ตั้งใจเรียนนะลูก ปิดเทอมเดี๋ยวแม่มารับนะคะ ไปหาคุณครูไป ไปค่ะ ไป หาคุณครูนะ คุณครูสวัสดีค่ะ ฝากลูกด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ไปลูก
ไปลูกไป แม่ไปแล้วนะ ชมพู่ เป็นไงบ้างลูกสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง น้องล่ะ
น้องเดี๋ยวก็มาค่ะ
โอเคมารอน้องก่อนมา ไหนยืนรอน้องก่อน โตโต้เป็นยังไงครับ
สบายดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อุ๊ยแป๊บนึงนะครับแม่
โอเค ไป
แล้วหนูก็ไม่กิน
อ่ะ
เขากินไม่กินเขาก็
กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกลับบ้านดีๆนะครับโตโต้ไป
น้ำจ้าขอบคุณค่ะ นี่ของโตโต้ครับ เป็นยังไงไปโรงเรียนมาสนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกตั้งแต่วันแรกที่ไปเลยค่ะ
ไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิลูก
ก็ที่โรงเรียนของหนูนะคะ มีสถานที่อำนวยความสะดวกให้กับหนูทุกที่ แล้วก็มีความสวยงาม มีความปลอดภัยค่ะ สถานที่ต่างๆยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรม มีลานวัฒนธรรม ธนาคารโรงเรียน ห้องพุทธพัฒน์อาคารพัฒนาจิต และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือความรับผิดชอบและความพอเพียร โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีโครงการต่างๆ อย่างโครงการโรงเรียนคุณธรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดมาหลายๆปีอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครูเขาพาผมไปทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยครับ
ใช่ค่ะแม่ เพราะที่โรงเรียนของพวกหนู คุณครูได้เห็นถึงปัญหา และได้มีการวางแผน จัดกิจกรรม โรงเรียนคุณธรรม และคุณครูยังส่งเสริมให้พวกหนูได้มีความรู้ มีพื้นฐานในการแสดงความสามารถ ให้คนอื่นได้ยอมรับว่าพวกเราไม่ใช่เด็กพิการ แต่เราคือเด็กพิเศษ แม่เข้าดูกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนได้ที่เพจ Facebook โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน หรือช่อง YouTube ของโรงเรียนก็ได้นะคะแม่
แล้วโตโต้ล่ะลูก มีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังไหม
มีครับแม่ ครูสอนให้ผมมีความรับผิดชอบและความพอเพียง ผ่านการทำโครงงานในห้องเรียน โครงงานของห้องผมชื่อ ห้องสวยด้วยมือเราครับผมและเพื่อนๆได้แลกเปลี่ยนการนำเสนอโครงงานหน้าชั้นเรียนและสรุปความรู้ร่วมกันด้วยนะครับผมเห็นที่โรงเรียนมีรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งเป็นพี่ที่มีจิตอาสาช่วยเหลืองานครูงานโรงเรียนแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีให้พวกผม ครูที่โรงเรียนได้พาพี่ๆไปจัดรายการวิทยุพูดเกี่ยวกับกิจกรรมด้วยนะครับแม่
เพราะพี่เขามีความเป็นผู้นำที่ดีและมีความกล้าแสดงออกใช่ไหมลูก
ใช่ครับแม่
แล้วลูกรู้ไหมว่าก่อนที่แม่จะพาลูกมาเรียนที่นี่ แม่ได้ศึกษาข้อมูลของโรงเรียนพบว่า โครงการต่างๆ ที่พวกหนูได้ทำร่วมกับเพื่อนๆในโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน มีความรู้ ความเข้าใจ และมีกระบวนการบริหารที่เป็นระบบ อย่างโมเดลการบริหารโรงเรียน หลักการ 3 กระบวนการ 7 วิธีการ 4 รวมทั้งแนวคิด 3 ก้อนเส้านึ่งข้าวเหนียว เป็นการบ่มเพาะนักเรียนให้เป็นคนเต็มคน เป็นคนดี มีความรู้ อยู่อย่างเป็นสุข โดยใช้หลักธรรมบุญญสิกขามาสอดแทรกในหลักสูตรสถานศึกษา เรียกว่าหลักสูตรโรงเรียนบุญญสิกขา ทำให้โรงเรียนมีลักษณะรูปแบบการจัดการ ที่เป็นเสมือนบ้าน โรงพยาบาล โรงเรียน หรือบพร อีกอย่างผู้บริหารก็ต้องมีการนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน และประเมินผลกิจกรรมต่างๆ อีกด้วยนะ ในส่วนของครูจะได้รับมอบหมายเพื่อให้ศึกษา เข้าใจ และมีความรู้เกี่ยวกับโครงการโรงเรียนคุณธรรม และครูก็จะได้นำไปทำสื่อ นวัตกรรม และจัดทำเป็นการจัดการเรียนรู้ นอกจากนั้น ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกหนูยังไงล่ะลูก
อ๋อ หนูดีใจที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนี้ค่ะ
โตโต้ล่ะลูก
ผมก็ได้ครับ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาอาบน้ำทานข้าวแล้วนะลูก
ค่ะแม่
ครับ
คือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต้องฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง